อ้ายแกงปดเซ็ตร้อนร้อนอืม อ้าย วันนี้แกงส้มเหลา ครับ หวัดดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ วันนี้มากินข้าวกับพี่หลวงจงเหลาว่าพี่น้อง วันนี้กลัวพี่หลวงจงไม่มีไรหมากเหลาพี่น้อง ตามมาเลยกับข้าวกล้องพี่หลวงนะครับ วันนี้พี่หลวงจงแกงส้มปลาจรวดพี่น้อง แกงกับมันขี้หนูพี่น้องเลยตาอืม อ้ายมัน ใส่ต้มเน่ากันพี่น้อง แล้วก็พี่หลวงจงตอดปลาเค็มกับพี่น้องโรยหัวเตรียมเจียวอิดหนึ่งกันพี่น้องแล้วก็นี่ปักเทียนดองพี่น้องพี่หลวงจงโรยหัวหอมลูกโดดลูกไรก็เลยตาอ้าย ลูกจิ้มเลยที่ อ้ายเปรี้ยวได้แรงพี่น้อง แล้วก็พี่หลวงจงต้มโดกงัวกับยอดกระเจี๊ยบกับพี่น้องเลยตาอืม อ้ายได้แรงอกพี่น้องสิ่งสำคัญพี่น้องน้ำจุบกับ ขาดไม่ได้กับเลยตาพี่น้อง อ้าย แล้วก็มาเล่ปักนอกกล้องปีล่วงจงพี่น้องวันนี้มีลูกเนียงพี่น้องลูกเนียงได้มาจากจังหวัดปัตตาลุงกับกะลุยมดกับแล้วก็นี่แซ่หลายกับพี่น้องตัวหลายพี่น้องแล้วก็ควักต่อเบาอ่อนกับตัวปลูกับ หยอดมุ้ยบานพี่น้องแล้วก็ต่อพี่น้องมีลูกม่วงกันกับหน่อไม้ต้มกับพี่น้องต่างอดิบพี่น้อง ไม่ต้องพูดไรมากพี่น้องเดี๋ยวพี่หลวงจงตัก แกงว่าพี่น้อง อืม เลยตะครับมัน ราดไปเลยครับ เนื้ออยู่บอดีพี่น้อง อืมอืม อืมอืม อืม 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 ครบได้เลย อืมอืม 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 ปลาช่อนพี่น้อง ปลาช่อนแดดเดียวครับ อืม อืม อืมอืม กินแต่ร้วนกับ เลี้ยงเงื้อพี่น้อง ได้แรงพี่น้องเอ้ย อืมอืม อืม เลยพี่น้อง แกงกับมันขี้หนูพี่น้องได้แรงอกกับ ปีละครั้งกับมันขี้หนูนี่มันจะมี พี่หลวงว่าอีต้มเลยครับแต่ไม่ได้ต้ม ถึงตรมดี ปลาหมึกเองพี่ ต้มลูกงัวครับ ใช้มือเลยพี่น้องก็กินได้ร้วนครับ อืม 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 อืมอืม พี่น้องเอ้ย เป็ดได้แรงครับ ข้าวลุยมดกับ เคยมาอย่างกินได้ร้องรำคนเลยพี่น้องเอ้ย ยวบยวบพี่น้อง